สวัสดีค่ะ Easy Math คลิปนี้ยังอยู่ในเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ต่อเนื่องมาจาก อี พี หนึ่ง เนาะในคลิปที่แล้วที่เราได้เรียนรู้สัญลักษณ์ของอสมการไปแล้วนะคะะก่อนอื่นเราก็มาทบทวนกันก่อนเนาะว่าสัญลักษณ์ของอสมการมีอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งหมด ห้า สัญลักษณ์นะคะ อันแรกก็คือไม่เท่ากับ อันที่สองน้อยกว่านะคะ อันที่สามมากกว่า อันที่สี่น้อยกว่าหรือเท่ากับ และอันสุดท้ายก็คือมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ ทีนี้ในแต่ละสัญลักษณ์ก็จะมี คำเรียกอื่นๆตามความหมายของแต่ละสัญลักษณ์ออกไปอีกเนาะ ต่อไปจะเป็นการเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการนะคะ มาดูกันว่าแต่ละสัญลักษณ์สามารถเขียนกราฟได้อย่างไร อันแรกนะคะ ไม่เท่ากับเนาะ เครื่องหมายไม่เท่ากับตรงนี้ ไม่เท่ากับก็คือเป็นได้ทุกตัวยกเว้นตัวนั้นๆนะคะ สัญลักษณ์กราฟที่เราจะเขียนเส้นสีแดงตรงนี้คือเส้นจำนวนนะคะ เส้นสีแดงคือเส้นจำนวน เส้นสีฟ้าคือเส้นกราฟ ทีนี้เวลาที่เราเขียนกราฟนะคะ เราจะใช้วงกลมเป็นจุดโปร่งนะคะ จุดโปร่งก็คือโปร่งๆแบบนี้ไม่มีระบายทึบข้างใน แล้วสังเกตว่าเส้นกราฟจะชี้ไปทั้งสองทางเลย ก็คือเป็นได้ทุกจำนวนจะมากกว่าก็ได้หรือน้อยกว่าก็ได้ยกเว้นตัวนั้นๆนั่นเองนะคะ จุดก็เลยเป็นจุดโปร่ง ตัวต่อมาน้อยกว่า น้อยกว่าก็แปลว่าไม่รวมตัวนั้นใช่ไหมคะ ก็คือต้องน้อยกว่าจำนวนนั้นๆ ฉะนั้นจุดก็เป็นจุดโปร่งเหมือนกัน แต่สังเกตว่าเส้นกราฟจะชี้มาที่ฝั่งซ้ายมือนะคะ หลักการจำ ถ้าเราสังเกตเนาะ เครื่องหมายน้อยกว่า ตูดแหลมชี้ไปฝั่งซ้ายใช่ไหม แล้วเส้นกราฟก็ชี้ไปฝั่งซ้ายเหมือนกันนะคะ อาจจะใช้หลักการจำแบบนี้ก็ได้ ต่อมานะคะ เครื่องหมายมากกว่า มากกว่าก็คือมากกว่าจำนวนนั้นๆ จะไม่นับจำนวนนั้นด้วย จุดก็เป็นจุดโปร่ง แต่เส้นกราฟจะชี้ไปที่ฝั่งขวามือตรงข้ามกับน้อยกว่านั่นเองนะคะ ต่อมาน้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับแปลว่ามันอาจจะน้อยกว่าหรือเท่ากับจำนวนนั้นๆก็ได้ ฉะนั้นมันจะนับจำนวนนั้นด้วย จุดที่เราใช้ก็จะเป็นจุดทึบนะคะ เป็นกลมๆแล้วก็ระบายทึบข้างในแบบนี้เรียกว่าจุดทึบ ส่วนเส้นกราฟจะชี้มาฝั่งเดียวกับน้อยกว่าเลยนะคะ และสัญลักษณ์สุดท้ายก็คือมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ ในทำนองเดียวกัน มันอาจจะเท่ากับตัวนั้นก็ได้ใช่ไหม จุดก็จะเป็นจุดทึบเหมือนกันนะคะ แต่เส้นกราฟก็จะชี้ไปที่ฝั่งขวามือ คล้ายๆเครื่องหมายมากกว่า แต่ว่าจุดเป็นจุดทึบนะคะ สังเกตว่าสองเครื่องหมายสุดท้าย ตัวสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยจะมีขีดด้านล่างใช่ไหม มีขีดด้านล่างและจุดจะเป็นจุดทึบอยู่แค่สองตัวนี้นะคะ นอกนั้นจุดเป็นจุดโปร่งหมดเลยนะคะ พยายามหาจุดจำของตัวเองให้ได้นะ ทีนี้เราก็มาดูที่แบบฝึกหัดกันเลยนะคะ โจทย์บอกว่าจงเขียนกราฟจากอสมการที่กำหนดให้ เราก็มาดูก่อนว่าโจทย์ที่ เขากำหนดมาในแต่ละข้อเป็นยังไงนะคะ อย่างในข้อที่หนึ่ง x มากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด เนาะ ตัวนี้จากโจทย์นะคะ เขาโฟกัสที่เลข สิบแปด ฉะนั้นเราเขียนเส้นจำนวนมาก่อนเลย แล้วก็เขียนแค่เลขที่มีอยู่ในโจทย์ก็ได้นะคะ ไม่ต้องเขียนกระจายตัวเลขให้มันเยอะ ทีนี้เราก็มาดูเครื่องหมาย มากกว่าหรือเท่ากับเครื่องหมายมีขีดด้านล่างแบบนี้ ตะกี้สอนไปแล้วนะคะ จุดก็จะเป็น จุดทึบ ใช่ไหม ถ้ามีขีดด้านล่าง จุดจะเป็นจุดทึบนะคะ แล้วก็ดูที่ หัวลูกศร ดูที่ตูดแหลมนะคะ ว่าหัวลูกศรจะไปทางไหน ตัวนี้ตูดแหลมไปฝั่งขวามือ นั่นแปลว่าหัวลูกศรของเราก็จะไปที่ฝั่งขวามือ แบบนี้นะคะ ก็ได้ออกมาแล้วกราฟในข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สอง x ไม่เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ x ไม่เท่ากับ ยี่สิบ ตัวนี้เขาโฟกัสที่เลข ยี่สิบ ใช่ไหม เราก็เขียนเส้นจำนวนออกมา แล้วก็มาดูที่เครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายไม่เท่ากับ แปลว่าไม่นับรวมตัวนั้น ฉะนั้นจุดที่ใช้ก็จะเป็นจุดโปร่งนะคะ แล้วก็ เส้นจำนวน เส้นกราฟนะคะ เส้นกราฟตัวนี้ของเราเมื่อมันไม่เท่ากับมันอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้ใช่ไหม เราก็ไปทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งฝั่งที่มากกว่าและ ฝั่งที่น้อยกว่านั่นเอง ก็ได้กราฟออกมาแล้วนะคะ ง่ายไหม ง่ายอยู่นะ แค่เราจำให้ได้ว่าแต่ละสัญลักษณ์ใช้เส้นกราฟแบบไหนจุดเป็นจุดทึบหรือจุดโปร่ง เส้นกราฟไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาแค่นั้นเอง ทีนี้มาดูข้อที่สามนะคะ ข้อสาม x น้อยกว่าลบห้านะคะ ตัวนี้เราก็โฟกัสที่เลขลบห้าเนาะ ก็เขียนลงไปได้เลย แล้วสังเกตนะคะ เครื่องหมายตัวนี้ไม่มีขีดข้างล่าง เป็นเครื่องหมายน้อยกว่า เราก็ใช้เป็นจุดโปร่งใช่ไหมคะ เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ก็ไปฝั่งซ้ายมือแบบนี้เนาะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ในข้อที่สาม จุดเป็นจุดโปร่ง เส้นกราฟไปฝั่งซ้ายมือนะ ทีนี้มาดูข้อที่สี่ อ่ะ ข้อสี่ เอ๊ะ ทำไมมีตัวเลขสองตัวแล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เวลาที่เราเจออสมการที่เป็นลักษณะอย่างนี้ ให้เราแยกออกมาทีละ part ก่อนเนาะ อันแรกนะคะ แยก part แรกออกมาก็คือ ตัวเนี้ยสังเกตว่าตัวแปรมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ ตัวแปรอยู่ตรงกลาง ฉะนั้นเราจะยกมาทีละชุดก็จะได้ว่า ชุดแรกก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด ใช่ไหม ตัวนี้เราก็แค่กลับด้านนะคะ เพื่อให้ x อยู่ฝั่งซ้ายมือ เราจะได้ดูง่าย แล้วก็ part ที่สองก็คือ x น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ก็คือชุดนี้นะคะ ได้ออกมาสองชุด ทีนี้เมื่อได้ออกมาสองชุดแล้ว ถ้าเรามาวาดบนเส้นจำนวนนะคะ วาดกราฟบนเส้นจำนวนเนาะ อ่ะ ตอนนี้เรามีอยู่สองตัวเลขก็คือเลข สิบแปด กับ ยี่สิบสี่ นะคะ ทีนี้คุณครูก็จะเขียนตัวเลขทั้งสองตัวลงไปที่เส้นจำนวนของเราเลย เลข เลขตัวน้อยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ตัวมากอยู่ที่ฝั่งขวามือ แบบนี้ ทีนี้เราก็มาดูไปทีละส่วน x มากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด อ่ะ โฟกัสที่เลข สิบแปด ตรงนี้ก่อนเนาะ เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับตัวนี้ จุดก็เป็นจุดทึบใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็ใส่จุดทึบไป ทีนี้มากกว่า มากกว่าก็ต้องไปฝั่งขวามือใช่ไหมคะ มากกว่าไปฝั่งขวามือ ชุดที่สองก็คือ x น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ตัวนี้เราก็จะโฟกัสที่เลข ยี่สิบสี่ นะคะ โฟกัสที่เลข ยี่สิบสี่ อ่ะ แต่จุดจะเป็นจุดทึบหรือจุดโปร่ง เราก็ดูที่เครื่องหมายตรงนี้ น้อยกว่าไม่มีขีดข้างล่าง จุดก็จะเป็นจุดโปร่งนะคะ อ่ะ ครูเขียนเหนือขึ้นมานิดนึงนะ เหนือจาก ยี่สิบสี่ ขึ้นมานิดนึง แล้วก็น้อยกว่ามาฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้สังเกตว่ามันจะมีส่วนที่เส้นกราฟมันทับกันอยู่ ก็คือจาก สิบแปด ไปถึง ยี่สิบสี่ มันมีส่วนที่มันทับกันอยู่คือส่วนนี้ ใช่ไหมคะ และส่วนตรงนี้แหละที่เราจะเอามาเป็นคำตอบของเราก็คือ x มันจะอยู่ระหว่างช่วง สิบแปด ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด ใช่ไหม ไปจนน้อยกว่า ยี่สิบสี่ นะคะ แต่ทีนี้เวลาที่เราจะเอามาเขียนกราฟคำตอบ เราอาจจะไม่ต้องเขียนเยอะขนาดนั้น เราก็โฟกัสที่ตัวเลขได้เลย เลขสิบแปดกับเลข ยี่สิบสี่นะคะทีนี้สังเกตว่าสิบแปด จุดเป็นจุดทึบใช่ไหมตามเครื่องหมาย ตามเครื่องหมายตรงนี้จุดก็เป็นจุดทึบนะคะฉะนั้นเราก็จะใส่จุดทึบไว้ก่อน ใส่จุดทึบไว้ทีนี้ยี่สิบสี่ตะกี้ x น้อยกว่ายี่สิบสี่น้อยกว่าตรงนี้ไม่มีขีดด้านล่างใช่ไหมคะจุดก็จะเป็นจุดโปร่งฉะนั้นเราก็ทำจุดโปร่งแล้วก็ลากเส้นเชื่อมระหว่างจุดสองจุดเนี่ยก็ได้คำตอบแล้วนะคะซึ่งมันก็เป็นที่มาจากรูป รูปแรกที่ครูวาดให้ดูตรงนี้นั่นเองนะคะเพราะว่าเราจะเอาแค่ส่วนที่มันทับกันมาเป็นคำตอบเนาะจะไม่มีหัวลูกศรชี้ออกไปทั้งสองข้างแล้วแต่มันจะเป็นช่วงคำตอบระหว่างเลขตัวน้อยไปถึงเลขตัวมากนะคะส่วนจุดจะเป็นจุดทึบหรือจุดโปร่งเราก็ดูที่เครื่องหมายนั้นๆถ้ามีขีดข้างล่างจุดจะเป็นจุดทึบไม่มีขีดข้างล่างจุดก็จะเป็นจุดโปร่งแค่นั้นเองนะ อ่ะข้อที่ห้านะคะ เวลาอ่านเราจะอ่านจาก x นะลูกอ่านจาก x นะคะตัวนี้เราก็จะอ่านว่า x มากกว่าลบสิบ และน้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ดนะคะตัวนี้อ่ะเราก็ เขียนเส้นจำนวนออกมาก่อน เส้นจำนวนของเราจากโจทย์ตรงนี้ต้องมีสองตัวเลขใช่ไหมคะมีสองตัวเลขก็เขียนไว้เอาเลขน้อยไว้ฝั่งซ้ายมือนะคะตรงนี้ก็จะเป็นลบสิบอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็เจ็ดอยู่ฝั่งขวาทีนี้ ครูครูจะไม่วาดรูปที่เป็น ตัว เยอะๆนี่แล้วนะคะเอารูปสรุปทีเดียวเลยเนาะเราก็มาดูนะคะ x มากกว่าลบสิบตัวนี้ไม่มีขีดข้างล่างแปลว่าจุดจะเป็นจุดโปร่งใช่ไหมเราก็ใส่จุดโปร่งไปเลยเขียนจุดโปร่งไว้ก่อน ชุดที่สองคือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ดนะคะสังเกตว่าระหว่าง x กับเจ็ดเครื่องหมายเนี่ยมันมีขีดข้างล่าง มีขีดข้างล่างแบบนี้จุดก็จะเป็นจุดทึบนะคะก็สร้างจุดทึบขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมระหว่างจุดสองจุดนี้แค่นั้นเอง ต่อมานะคะเป็นการเขียนอสมการจากกราฟที่กำหนดให้ตรงนี้ก็สลับจากครั้งที่แล้วใช่ไหมคะสลับจากตะกี้ที่เรามีอสมการแล้วก็เขียนกราฟอันนี้เขามีกราฟมาให้แล้วให้เขียนเป็นอสมการเราก็กำหนดตัวแปรขึ้นมาก่อนนะคะในแต่ละข้อข้อแรกตัวนี้ มีเส้นกราฟมาให้สังเกตจุดเป็นจุดโปร่งนะคะจุดเป็นจุดโปร่งแล้วก็ ตัวเลขที่กำหนดก็คือเลขลบสามเนาะ ฉะนั้นเวลาเราเขียนนะคะกำหนดตัวแปรขึ้นมาก่อน ตัวแปรเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่ตัวเลขเนาะ กำหนดตัวแปรตรงนี้ครูกำหนดเป็น x ละกันนะคะ x ทีนี้มาดูเครื่องหมาย เป็นจุดโปร่งแบบนี้ แล้วก็เส้นกราฟไปฝั่งขวานะคะ ฉะนั้นตัวนี้ก็คือเครื่องหมายมากกว่านั่นเอง อ่า มากกว่าเลขอะไรล่ะ เราก็ดูที่เส้นจำนวนตัวนี้เขาโฟกัสมาให้ที่ลบสามนะคะ ฉะนั้นก็จะได้ออกมาว่า x มากกว่าลบสามเนาะ ข้อที่สองนะคะ ก็กำหนดตัวแปรขึ้นมาเหมือนเดิม อ่ะ อันนี้คุณครูให้เป็น a ละกัน เปลี่ยนตัวบ้าง a เป็นยังไงต่อ เราก็มาดูที่เส้นกราฟนะคะ กราฟเป็นจุดทึบและไปที่ฝั่งซ้ายมือใช่ไหมคะ จุดทึบไปฝั่งซ้ายมือแบบนี้แปลว่าเป็นเครื่องหมาย อะไรเอ่ย น้อยกว่าหรือเท่ากับนั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไปก็คือ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า นะคะ จุดเป็นจุดทึบก็จะมีขีดข้างล่างใช่ไหมเครื่องหมาย ทีนี้มันจะน้อยกว่าหรือมากกว่าก็มาดูที่เส้นกราฟ ชี้ไปฝั่งซ้ายแปลว่าตูดแหลมไปฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนั่นเองนะคะ ฝึกจำหาวิธีการจำของตัวเองให้ได้นะ ข้อที่สาม อ่ะ อันนี้ง่ายเลย เป็นสัญลักษณ์ที่ไม่เหมือนเพื่อนใช่ไหม เส้นกราฟชี้ไปทั้งสองทางแบบนี้ ก็คือเครื่องหมายอะไรเอ่ย อ่ะ อันนี้กำหนดตัวแปรเป็น n นะคะ ตะกี้เครื่องหมายที่เป็นจุดโปร่งและลูกศรชี้ไปทั้งสองทางมีตัวเดียวก็คือไม่เท่ากับนะคะ ก็จะได้ n ไม่เท่ากับ สิบ ข้อที่สี่ ตรงนี้ก็อ่ะมาเป็นสองจำนวนแล้ว เป็นสองจำนวนเราก็ไม่ยากนะคะ เรากำหนดตัวแปรขึ้นมาก่อน อ่ะ อันนี้เป็น x ตัวแปร x จะอยู่ระหว่าง ห้า กับ สิบสอง นะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าจุดเป็นจุดทึบหรือจุดโปร่งของเลข ห้า ความสัมพันธ์ของเลข ห้า จุดเป็นจุดทึบนะคะ ฉะนั้น ห้า น้อยกว่าเราก็จะเขียน ห้า ก่อน เมื่อมันเป็นจุดทึบ อ่ะ เครื่องหมายก็จะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับแบบนี้นะคะ ขีดด้านล่าง แล้วก็ส่วนที่เป็นเลข สิบสอง ก็เป็นจุดทึบเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นก็จะได้เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง นั่นเองนะคะ ตัวนี้เราก็จะอ่านว่า x มากกว่าหรือเท่ากับห้าและน้อยกว่าหรือเท่ากับสิบสองนะคะ และในข้อสุดท้ายอันนี้เราก็กำหนดตัวแปรเป็น x เหมือนเดิมนะคะ สังเกตมีเลขลบหนึ่งกับเก้า ความสัมพันธ์ของลบหนึ่งจุดเป็นจุดโปร่งใช่ไหมเมื่อเป็นจุดโปร่งนะคะ เราก็จะได้เป็นเครื่องหมาย แบบนี้ แล้วก็ที่เลขเก้าเป็นจุดทึบก็ต้องขีดด้านล่างก็จะ เขียนแบบนี้นะคะ ก็จะอ่านว่า x มากกว่าลบหนึ่งและน้อยกว่าหรือเท่ากับเก้านั่นเอง คลิปนี้เราก็ได้ความรู้ในการเขียนกราฟของอสมการไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปฝึกจำหาจุดจำของตัวเองให้ได้ว่าแต่ละสัญลักษณ์ เส้นกราฟเป็นยังไงนะคะ ทำความเข้าใจฝึกทำโจทย์เยอะๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ